การผจญภัยของพราวและมือที่มองไม่เห็น พราวเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ชอบผจญภัย แต่บางครั้งหัวใจของเธอก็เต้นแรงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคย วันหนึ่ง พราวต้องเดินตามทางเล็กๆ เข้าไปในสวนที่เงียบสงบทันใดนั้น เงามืดๆ ก็พาดผ่านทำให้พราวหยุดชะงัก โอ้ย กลัวจัง พราวคิด ทันใดนั้น เสียงอ่อนโยนก็ดังขึ้นในใจเธอ อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า พราวเดินต่อไป จนกระทั่งเธอเจอทางแยก หลายสายทุกเส้นทาง ดูเหมือนจะนำไปสู่ที่ที่แตกต่างกัน พราวรู้สึกท้อแท้ ไม่รู้จะไปทางไหนดี พราวถอนหายใจเสียงนั้น กระซิบอีกครั้ง อย่าท้อแท้ เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า พราวเลือกทางที่มีแสงส่องลงมา แต่เธอก็ต้องเจอหินก้อนใหญ่ขวางทาง เธอไม่รู้ว่าจะขยับมันได้ยังไง เธออธิษฐานขอความช่วยเหลือทันใดนั้น พราวก็รู้สึกเหมือนมีกำลังมหาศาลไหลเข้ามาในตัวเธอ เธอออกแรงผลักอีกครั้ง เมื่อเธอเดินข้ามหินไปได้ พราวก็มาถึงสะพานไม้เก่าๆ ที่ดูเหมือนจะลื่น และพร้อมจะหักลงเมื่อไหร่ก็ได้ หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง พราวหลับตาลงและยื่นมือออกไป เธอรู้สึกว่ามีมือที่แข็งแรง แต่ใจดีจับมือเธอไว้เบาๆ เพื่อประคองเธอให้ก้าวข้ามไปอย่างมั่นคง ในที่สุดพราวก็เดินถึงปลายทางอย่างปลอดภัย เธอพบดอกไม้ที่สวยที่สุด เธอรู้ว่าไม่ว่าเธอจะกลัวหรือท้อแท้แค่ไหน พระคำสัญญาจะอยู่กับเธอเสมอ